สาวก Apple ฟังทางนี้ ใครกำลังจะอัปเกรดเครื่องใหม่หรือหาสินค้าไอทีเจ๋งๆ อยู่ วันนี้เรามัดรวม 10 อันดับสินค้า Apple ที่ขายดีที่สุดใน Shopee ปี 2026 มาให้แล้วค่ะ และที่สำคัญทุกชิ้นที่เราพูดถึงสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลย เราดีลส่วนลดพิเศษจุกๆ มาให้แล้วเฉพาะคนดูคลิปนี้เท่านั้นค่ะ ใครช้าโค้ดหมดไม่รู้ด้วยนะ อันดับ 10 Apple Watch ใครอยากเริ่มดูแลสุขภาพหรือหาของขวัญให้แฟน รุ่นนี้คุ้มที่สุดค่ะ ราคาดีฟีเจอร์ครบ กดดูราคาในตะกร้าได้เลย อันดับ 9 iPad Air ชิป M3 สายกราฟิก สายตัดต่อคลิป แต่อยากได้เครื่องเบาๆ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ แรงเหลือๆ ในราคาที่เป็นมิตร อันดับ 8 AirPods Pro 3 ตัวจบสายหูฟัง ตัดเสียงเงียบกริบเหมือนอยู่ในโลกส่วนตัว ใครชอบฟังเพลงต้องมีติดตัวไว้ค่ะ อันดับ 7 iPhone 16 ปีนี้ iPhone 16 กลายเป็นรุ่นคุ้มค่าไปแล้วค่ะ ลื่นไหลแรง กล้องสวย ใครไม่ซีเรียสเรื่องรุ่นใหม่ล่าสุด จัดตัวนี้คุ้มมาก อันดับ 6 Apple Pencil Pro ของมันต้องมีคู่กับ iPad ค่ะ เขียนลื่นตอบสนองไวเหมือนใช้ดินสอจริง กดพ่วงไปพร้อมกับ iPad ในตะกร้าลดเพิ่มได้อีกนะ อันดับ 5 iPad Gen 11 แท็บเล็ตขวัญใจนักเรียนนักศึกษายอดขายถล่มทลายทุกเดือน เพราะมันทำได้ทุกอย่างในราคาหลักหมื่นต้นๆ เองค่ะ อันดับ 4 iPhone 17 Pro และ Pro Max ที่สุดของเทคโนโลยีปี 2026 ใครสายคอนเทนต์กล้องเทพๆ ต้องรุ่นนี้ค่ะ ในตะกร้าเรามีโค้ด cashback คืน coin ให้เพียบ อันดับ 3 อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ คือของพื้นฐานแต่ขาดไม่ได้ ของแท้จาก Apple Store ใน Shopee มั่นใจได้ 100% ว่าเครื่องไม่พังแน่นอน อันดับ 2 iPhone 13 เหลือเชื่อแต่เจงค่ะ iPhone 13 ยังขายดีเป็นอันดับ 2 เพราะราคาตัวนี้คือถูกชัวร์ ใครอยากใช้ iPhone เครื่องแรกในราคาประหยัดที่สุดต้องรีบกดรุ่นนี้ค่ะ และอันดับ 1 ที่ยอดขายพุ่งทะลุเพดานคือ AirPods 4 ค่ะ ด้วยความที่ใส่ง่ายเสียงดีและราคาเข้าถึงง่ายที่สุดทำให้คนกดใส่ตะกร้ากันวันละหลายพันชิ้นเลยทีเดียว บอกเลยว่าสินค้า Apple ใน Shopee ถ้ามีโค้ดแล้วไม่รีบกดคือพลาดมาก ย้ำอีกทีนะคะ พิกัดของแท้พร้อมส่วนลดจุกๆ อยู่ที่ตะกร้าในคลิปนี้แล้วค่ะ ใครกดทันรุ่นไหนบ้าง คอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดดีลเด็ดแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ